นี่ฉันจะไป เฮ้ยนี่แกเอาเด็กมาให้ฉันทำไมเนี่ย โอ้ยฉันจะไปปากซอยไม่ได้รับฝากเด็กกลับมาก่อน
เอาเจ๊ วินยังไม่มาเหรอไม่เข้าไปรอในร้านอะ เอา นี่ลูกใครอะเมื่อกี้ตอนนั่งกินข้าวยังไม่มีเลย
อ๋อ ลูกญาติอะเขาเอามาฝากแต่ ฉันเลี้ยงเด็กไม่เป็นอะ ฝากเธอดูหน่อยสิเดี๋ยวฉันกลับมาเอา
เอาเจ๊ ฝากง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอโอ้ยหาแต่เรื่องมาให้ไม่เอาเงินเอาทองมาให้บ้างอะ ลูกใครวะเนี่ย ไม่ร้องลูกไม่ร้อง
เห็นขี่รถมาทางนี้นี่ หายไปไหนแล้วล่ะ ทิ้งเด็กไว้กับคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย เจอตัวต้องลากตัวมาด่าหน่อยละ นี่ไงเจอตัวจนได้ แก ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ย เอ้าป้าคนเมื่อกี้นี่หว่า ลูกฉันน่ะ ลูกฉันอยู่ไหน
ถ้าแกเป็นห่วงลูกขนาดนี้ ทำไมถึงได้โยนลูกให้คนอื่นเขาแบบนี้ล่ะ ไม่คิดจะอธิบายอะไรหน่อยหรือไง
ก็มันไม่มีเวลาอธิบาย บอกได้แล้วว่าลูกฉันอยู่ไหนเนี่ยเอาลูกฉันคืนมา
อยู่กับพ่อกระจอกกระจอกแบบแกอะเด็กไม่ปลอดภัยหรอก
เขาเป็นลูกฉันจะไม่ปลอดภัยได้ไงฉันเป็นพ่อนะ อ่ะ ไม่บอกไม่เป็นไร พาฉันไปหาลูกก็ได้ไปด้วยกันนี่แหละพาฉันไปหาลูก
ฉันไม่ไป แก จะหลอกฉันไปค้ามนุษย์ใช่ไหมไอ้โจรใจซาม
โอ้ยนี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอป้าฮะ อ่ะไม่พาไปก็ไม่เป็นไร ฉันไปหาเองก็ได้ อย่าให้ลูกฉันเป็นอันตรายนะ ลูกฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยเว้ย ถอย
คุณคะ ฉันคือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ฉันขอรบกวนเวลาคุณสักครู่นะคะ
ค่ะค่ะคุณตำรวจมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณพอจะเห็นวินมอไซค์ขับผ่านมาแถวนี้ไหมคะ
นี่ คุณตำรวจกำลังตามจับไอ้วินค้ามนุษย์นั่นอยู่เหรอคะ
คุณเห็นเขาเหรอคะ
เห็นค่ะเห็นมันขี่มอไซค์ไปทางนู้นแล้วล่ะค่ะฉันว่ามันต้องตามหาเด็กที่มันจับตัวมาแน่เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยนำทางฉันไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ทางนี้เลยค่ะ
โอ้ย ลูกใครวะเนี่ย หน้าตาเหมือนจะติ่งอยู่นะ ฉันว่าไม่ใช่ลูกญาติเนี่ย ลูกนางนั่นแหละ ทำมาเป็นบอกลูกยงลูกญาติแอบไปท้องกับใครกันมาแล้วก็ไปทิ้งไว้เนี่ย ไปไหนก็ไม่รู้ ฮัลโหลจ้า50 กล่องเลยเหรอเจ๊ อ่ะ ได้เอากี่โมงเอากี่โมง โอเค ได้ อันนั้นรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งได้ หายแล้ว เงินก็ต้องเอา อีเด็กนี่ก็ต้องดู เอาไงดีวะ อยู่นี่ไปก่อนนะลูกนะ เป็นไรหรอกเนาะ มีอะไรก็ร้องนะลูกนะ ไปละ
ลูก ลูกอยู่ไหนลูก ลูกอยู่นี่หรือเปล่า พ่อมาหาแล้วนะลูก ลูก ลูกพ่อ โอ๊ยโอ๊ย
คุณถูกจับในข้อหาปล้นชิงทรัพย์แล้วก็ลักพาตัวเด็กค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยนี่ลูกผมจะลักพาตัวได้ไงเรา
อย่ามาโกหก คนดีๆที่ไหนเขาจะทิ้งลูกไว้ให้คนอื่นข้างถนนแบบนี้มีแต่โจรชั่วคิดตื้นๆแบบแกนั่นแหละ
แล้วจับผมแล้วลูกผมจะอยู่กับใครอ่ะคุณตำรวจคือเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วครับคือ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังจะห่วงเด็กอีกทำเลวแล้วก็ควรไปนอนในคุกไม่ต้องเอาเด็กไปลำบากด้วย
คุณตำรวจนี่เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำทำไมต้องหอบลูกหนีล่ะคะ ไปค่ะ ไปโรงพัก
โอ้โห ลูกพ่อขอโทษนะที่พ่อไม่อยู่ดูแลลูกอะโตเป็นเด็กดีนะลูก
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณตำรวจ แน่ใจแล้วใช่ไหมคะว่าจับถูกตัว
ตอนแรกเขาเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยค่ะ แต่ถ้าหอบลูกหนีแบบเนี้ยแสดงว่าเขาอาจจะมีโอกาสเป็นผู้ต้องหาได้ค่ะ
แล้วเรื่องทั้งหมดมันเป็นมายังไงคะ
คือว่า ฉันได้รับรายงานว่ามีเหตุคนร้ายปล้นร้านค้า ฉันก็เลยมาดู
โอ้โอเอเอ เอเอไม่ร้องไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องอ่ะตบตูดตบตูดนอนนะนอนนะเดี๋ยวถึงบ้านแล้วครับโอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องคนเก่ง ไม่ร้องนะไม่ร้องนะ พ่อขอโทษนะที่พาลูกลำบากอ่ะ พ่อขอวิ่งวินอีกสักสองรอบนะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเนาะ โอ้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 โอเคโอเค เดี๋ยวกลับบ้านเลยก็ได้ป่ะเดี๋ยวพาไปกินกล้วยบดของโปรดลูกนะ โอ้ย โอเคร้อนใช่ไหม ร้อนใช่ไหมลูกร้อนใช่ไหมล่ะอ่ะไปกลับบ้านนะกลับบ้านกันมีกล้วยบดนะมีกล้วยบดรออยู่ที่บ้านนะ
ตอนนี้ฉันมาถึงร้านแล้วค่ะ คนร้ายใส่เสื้อสีส้มใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
กลับบ้านกัน
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่คือตำรวจ แกโดนจับแล้ว แกใช่ไหมที่ไปปล้นร้านค้าเขาอะฮะ เฮ้ย แล้วนี่แกขโมยลูกเขาด้วยเหรอ เอามานี่เดี๋ยวนี้นะ เอาเด็กมานี่
อย่า มาจับผมข้อหาอะไรเนี่ย
ถ้าแกไม่อยากโดนข้อหาเพิ่มนะ ปล่อยเด็กมาให้ฉัน
อย่าปล่อยไม่ได้
ไอ้บ้า
ผมไม่ได้ขโมยของ ไม่ได้ลักพาตัวเด็กด้วยผมมากินข้าวเฉยๆ
และทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่แรกหนีออกไปแบบนั้นได้ยังไง
ผมตกใจอ่ะไม่เคยโดนจับมาก่อน แล้วจะมีพ่อที่ไหนอ่ะ จะให้คุณตำรวจมาจับผมต่อหน้าลูกอ่ะ
ฉันว่า ปล่อยเขาก่อนเถอะค่ะเด็กร้องใหญ่แล้ว
คะ จับคนร้ายได้แล้วเหรอคะ แน่ใจนะคะว่าคนร้ายใส่เสื้อสีส้มไม่ใช่เสื้อวินสีส้มอะค่ะดูให้ดีๆก่อนนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวฉันตามไปค่ะ คุณฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณกับลูกต้องเดือดร้อนอะ คือถ้าจะให้ฉันรับผิดชอบยังไงคุณตามฉันไปที่โรงพักนะแต่ว่าตอนนี้ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็ผิดที่อยู่ๆก็วิ่งหนีตำรวจด้วยครับ
ตอนนี้จับตัวคนร้ายได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฉันขอตัวก่อนนะคะ
ฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะที่เข้าใจคุณผิด
ไม่เป็นไรเลยครับ ผมเนี่ยผิดเองครับที่อยู่ๆก็โยนลูกไปให้คุณน่ะ ผมต้องขอบคุณคุณมากๆด้วยนะครับที่คุณดูแลลูกผมเป็นอย่างดีทั้งๆที่เป็นลูกของคนแปลกหน้าครับ
เด็กตาดำๆฉันคงปล่อยไว้ข้างถนนไม่ได้หรอกค่ะฉันก็คนนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ แค่วันนี้ผมไม่เสียลูกผมไปอ่ะ ก็ดีมากแล้วครับ
เฮ้ย สวยแล้ว
เด็กไปไหนวะเนี่ย
ไปทำกับข้าวแค่50 กล่อง เด็กหายไปไหนอะ เจ๊ติ่งด่ากูแน่เลย เออ เจ๊ติ่งคืองี้คือฉันน่ะรับลูกเด็กจากเจ๊มาใช่ป่ะแล้วฉันก็มาวางไว้นี่แล้วฉันก็ไปทำกับข้าวให้ลูกค้า50 กล่องเองแล้วพอออกมาแล้ว ก็ไม่รู้แล้วว่าไปไหน
โอ๊ย เด็กอ่ะเขาไปกับพ่อเขานู่นแล้ว
ไม่ใช่ลูกเจ๊เหรอ
ลูกฉันที่ไหนล่ะฉันก็บอกอยู่ว่าลูกญาติ
อ๋อโอเค โล่งอกหน่อยก็นึกว่าเด็กหายไปแล้วนึกว่าจะโดนเจ๊ด่าซะแล้วไง
สวยๆอย่างฉันน่ะยังไม่อยากมีลูกอยาก
เนาะอยู่สดๆแซ่บๆดีกว่า
ใช่
กินข้าวกันดีกว่ากันเนาะเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเจ๊กินอะไรสั่งเลย
ส้มตำแซ่บๆปลาร้านัวๆ
ได้ ได้ฉันแถมข้าวเหนียวให้รอแป๊บหนึ่งเก็บเบาะก่อน